ตัวแรกๆก็สดๆเลย แต่ถ้าเอาแรกๆเริ่มอ่ะมันเกิดจากสงครามอะไรก่อนวะถ้าก่อนของเป็นไอ้เนี่ยสงครามนโปเลียนอะ
ก่อนเกิดเหรอได้
ไอ้สงครามสหพันธมิตร
มันเป็นสงครามไม่นี่สงครามของ
ขัด
เออคุกเกิดสงครามนโปเลียนมันเป็นสงครามที่บอสตัน
จักรวรรดิฝรั่งเศส
ตอนนั้นฝรั่งเศสอะมันเป็นจักรวรรดิอยู่เว้ยแล้วก็
อ่ะ
ฝั่งยุโรปอะทวีปส่วนใหญ่อะมัน ปกครองโดยระบบกษัตริย์อะแต่
อืม
ฝรั่งเศสมันไอ้นี่ปกครองโดยระบอบ จักรวรรดิเป็นมีพระราชา เป็นจักรพรรดิเออเป็นจักรพรรดิองค์เดียวปกครองอารมณ์แบบ
อ่า
น่าจะ กึ่งกึ่งเผด็จการหน่อยแต่ไม่เพราะตอนนั้นฝรั่งเศสมันไม่นี่ไงมันไม่ได้เก่งเรื่องปกครองปกครองแบบระบบที่แบบมีคนช่วยเยอะอะ
อ่าอา อ๋อ
เออมันปกครองไม่ค่อยเก่งแต่มันมีกำลังรบที่ดี
กองทัพมันโหดเว้ย
อืมกองทัพมันโหด
ใช่กองทัพมันเก่ง
กองทัพมันเก่งไอ้เหี้ย
แล้วแบบไอ้ประเทศรอบๆอะประเทศฝั่งยุโรปรอบๆอะคือมันกลัว
อืม
มันกลัวไอ้ฝรั่งเศสอะ
อืม
ไปลุกล้ำอาณาเขตของมันเว้ยมันเลย
อืม
รวมรวมพันธมิตรเป็นสห
พันธมิตร
อะไรสหสัมพันธ์
สัมพันธ
เออสหสัมพันธมิตรเออมันก็เลย
นะฮะ
ค่อยแบบเรียกไปโจมตี โจมตีฝรั่งเศส มันก็เลยไปโจมตีฝรั่งเศสเว้ย โจมตีอยู่ครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งเออสองครั้ง ครั้งแรกแรกเป็นไอ ออสเตรเลียจับมือกับอังกฤษ ไปช่วยช่วยกันโจมตีฝรั่งเศสเว้ยแล้วแบบ
อืม
ตอนนั้นมันเหมือน ก็ไม่ชนะแหละแต่ ก็ยับเยินอยู่ คือแล้วหลังจากนั้นอ่ะฝรั่งเศสมันก็รู้จุดจุดอ่อนของตัวเองไง
อ่า
ว่าแบบตัวเองพลาดที่ตรงไหนมันเลยเปลี่ยนระบบการปกครองใหม่เลยแล้วก็เปลี่ยนชื่อจากไอ จักรวรรดิจักรวรรดิฝรั่งเศสอะเป็นสาธารณรัฐฝรั่งเศส
อ๋อแต่
แล้วก็ครั้งที่สอง แล้วก็ครั้งที่สองมันเป็นสงครามเว้ยสงครามอีกรอบหนึ่งเป็นสงคราม สัมพันธมิตรเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยแต่เป็นไอ้นี่แต่ตอนนั้นอะ ฝรั่งเศสอะมันสู้ไม่ได้ แล้วรอบสองอะไอ้จักรวรรดิฝรั่งเศสอะมันเปลี่ยนชื่อเป็นสาธารณรัฐใช่ไหม
อืม
มันไม่ใช่แบบเมื่อก่อนแล้วมันก็เลยสู้ลำบากนิดหน่อยก็เหมือนกันเหมือนมีใครสักคนไปส่งส่งเป็นไอเป็นก่อกบฏเออแล้วก็โดนประหารใช่แล้วและหลังจากคนคนนั้นโดนประหารน่ะ
อืม
สงครามก็ได้จบลงแล้วก็เหมือนเขียนสนธิสัญญา อะไรสักอย่าง กับออสเตรเลียแล้วก็อังกฤษนั่นเป็นในเรื่องก่อนเกิดสงครามนโปเลียนซึ่งเป็นสงครามสัมพันธมิตรครั้งที่สาม
แต่ถ้าเอาจริงนะถ้าประวัติของนโปเลียนที่กูไปดูมา คือมันเหมือนแบบว่านี่มั้งในช่วงอายุประมาณ ประมาณปี1796มั้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตอนเริ่มจริงๆคือ 1803
ต้อง อ๋อ อ๋อ
1803หลังเออประมาณถูกแล้ว
เกิด เอ้ยนโปเลียนมันเกิดนี่ตอนประมาณปี1769มั้ง ที่เกาะไอ้เนี่ย
ใช่ใช่
เกาะ คอร์ซิก้ามั้ง ที่แบบมันเป็นมันอยู่ระหว่างฝรั่งเศสกับอิตาลีอ่ะที่จริงอ่ะชื่อจริงๆของนโปเลียนนะตอนแรกมันเป็นอิตาลีเว้ย แล้วก็ค่อยแบบย้ายแบบมาฝรั่งเศสอีกทีหนึ่งมั้งก็เลยเป็นชื่อแบบ
พ่อเขาส่งไปเรียน
เออก็พ่อส่งไปเรียนนะ
ก็คือนโปเลียนเป็นคนอิตาลีมาก่อนเกิดอยู่ในเกาะที่เป็นเกาะอิตาลีแต่ว่าฝรั่งเศสมายึดป่ะ
ใช่มันเป็นคน เออมันมายึดนี่ประมาณนั้น
เออ
มันมายึดต่อ แล้วก็เฮียโดเบอรี่เฮียได้สำเนียง <laughs> จะไม่แค่ฝังใจเฮีย
ไม่ดิต้องพูดว่าช่วงนั้นน่ะไอ้ประเทศมันยังแบบแผนที่ประเทศมันยังไม่ค่อยรวมเป็นประเทศเลยเว้ย
อืม
แม่งยึดกันไปยึดกันมา
ใช่
มันยึดไปเรื่อยมันยึดกันไปก็มาเว้ย อังกฤษกับฝรั่งเศสอะ
ปฏิรูปฝรั่งเศสปฏิวัติฝรั่งเศสปฏิวัติฝรั่งเศส
ตีกันไปตีกันมาเฮีย แล้วไอ้ตอนประมาณอายุ9 ขวบอะแล้วค่อยไปโดนส่งไปโรงเรียนทหารมั้ง ที่
ใช่
ประมาณนั้นอะ ที่กูจำได้นะ
แล้วก็โดนเพื่อนล้อภาษาเนียงด้วยจำได้ปมวัยเด็กเขา
อืม ผมวัยเด็กไงแล้วก็จนแบบแม่งเลี้ยงเก่งอะไอ้เหี้ยจู่ๆก็แบบว่าบิ๊กเบรนอะ
เออ เขาก็เลยแบบเป็น introvert อะไรไงแต่เขาเป็นอัจฉริยะอยู่คนนี้พอส่งมาเรียนเขาฉลาดเออแต่เต้าตัวเองเป็นอะไรนะตอนนี้
อืม
คือหลังจากนั้นมาพ่อตายใช่ไหม
ไม่ อืม
แล้วเขาก็หาอาชีพที่น่าจะได้เงินเยอะที่สุดก็คือกระจกบัตรจากโรงเรียนอาหารน่ะสุดท้ายก็กลายเป็นทหารปืนใหญ่ แบกปืนโต
ประมาณนั้นที่กูจำได้
ๆหลังจากนั้นก็
ได้จนเป็นทหารปืนใหญ่ ยศใหญ่ละ
อืม
อืม
อ๋อใช่เออหลังจากนั้นอ่ะไอตอนช่วงอะไรนะช่วงท้ายๆสงครามไอ สงครามสัมพันธมิตรครั้งที่สองอ่ะไอ เออไอนโปเลียนอ่ะมันได้เข้าร่วมสงครามด้วยเว้ยแล้วมันทำไอคุณงามความดีไว้ตอนที่มันถูกส่งไป
อ่า
รบที่ไอ อียิปต์เออที่แม่น้ำไนล์อ่ะ
อืม
เนาะ
อ๋อ
นั่นแหละนั่นแหละ
ถึงจะแพ้แต่กลับมาอย่าง
ไอ้ไอ้เฮ็ด
สมศักดิ์ศรี
เออ
ได้ใจประชาชนไปเต็มๆ
นั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
ตอนนั้นพี่ชายแบบกลับบ้านมารู้ว่ามีชู้ด้วยไอ้เหี้ย
เออมันได้ไป
<laughs> เมียเขามีชู้ อ่า
ได้ไปมั่นกับใครสักคนหนึ่งไงที่เคยไปเป็นไอเนี่ยไอคู่นอนกับเอจักรพรรดิอะไรสักอย่างใช่ป่ะ
อ่าน่าใช่ใช่
ไอ้กษัตริย์นั่นแหละ
นั่นแหละ
กลับไปฝรั่งเศสเพราะว่าได้ข่าวเรื่องไอ้นี่นี่ไอ้ชาติสหสัมพันธมิตรอะรุมตีประเทศที่แม่ไอ้ประเทศแม่
อ๋อเอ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 อนี่ไม่
อืม
ใช่ใช่ใช่
รีบกลับไม่ได้
ต้องรีบกลับ
อืมไม่ต้องรีบกลับไป
ต้องรีบกลับ
รีบกลับมาอ่า
นี่กลับมาช่วยรบไงแล้วไอ้นี่คือหลังจากนั้นน่ะก็เหมือนแบบมันสู้ได้ไงคือทางบกอ่ะไอ้ฝรั่งเศสมันสู้ได้แบบหลังจากนั้นน่ะไอ้นโปเลียนน่ะมันก็เลย รัฐประหารแล้วแต่งตั้งตัวเองอ่ะขึ้นเป็นจักรพรรดินโปเลียนที่
เป็นจักรพรรดิเออจักรพรรดิรัฐมนตรีที่หนึ่ง
อืม
ตอนแรกตั้งเป็นกงสุลใหญ่ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนตัวเองเป็นพระจักรพรรดิ
เออ ใช่
อืม
สถาปนาเป็นจักรวรรดิฝรั่งเศส อืม
ใช่
ใช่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 
ใช่
อืมอืม
แต่เอาจริงๆนะไอตอนที่แม่งตั้งตัวเองเป็นจักรพรรดิคือแม่ง อะไรวะเซ็นสัญญาเป็นสัญญาสงบศึกกันแม่งปีเดียวเองเว้ยไอ้เหี้ย
แล้วก็ฉีกอีก
<laughs> แม่ง <laughs> แล้วแม่งก็แบบไอ้เหี้ยตั้งสถาปนาตัวเองเป็นจักรพรรดิแล้วมันก็ ไอ้เหี้ยบวกไปทั่วเลยอะตอนนั้นอ่ะ
แม่งฉีกสัญญาแล้วก็บวกอย่างเดียวบวกยับอะหลายประเทศอยู่
เหินจัดอะชนะเราเอาใหญ่ไงนโปเลียน
ชื่อเสียงให้กับกองทัพฝรั่งเศสไปเยอะ
หลายประเทศอยู่แถวโซนเซา
โดยที่น โปเลียนอ่ะ
อ่า
มันมีการบัญชาการรบที่ค่อนข้างจะฉลาดมากในยุคนั้นก็คือ มันส่งกองทัพน้อยๆไปก่อนหลอกล่อให้ศัตรูอ่ะมั่นใจว่าตัวเองต้องชนะ ก่อนที่จะค่อยๆ รุมตีศัตรูทีหลังอีกทีคือกองทัพมันใหญ่กว่าแต่คือมันส่งแบบกองทัพน้อยๆหลอกไปก่อนให้ศัตรูชะล่าใจ
ตีวงล้อม ตกเบ็ดตกเบ็ด
ใช่ใช่
เออ
อืม
เดี๋ยวนะต่อจากรัฐประหารเสร็จก็จะเป็นช่วงของการสถาปนาใช่ไหม บองกงสุล
ใช่สถาปนา
เออกรุงซุนกรุงซุน
เล่าไปแล้วเล่าไปแล้ว
อะไรสักอย่าง
กงสุลแล้วก็สถาปนาตัวเองเป็นจักรพรรดิไง
อืม
เออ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 
เออแล้วก็ตีบุกบ้านเขาก็ไปทั่วเออ
อืม
อืม
มันตอนนี้มันจะมาเป็นช่วงไหนนะ1804ใช่ปะ
1804เดี๋ยวใช่
ใช่1804
เอออ๋อ
โอเคเราอยู่1804 กันเออ
รอ
ก็จะเป็นช่วงต้นเลยช่วงต้นก็จะเป็น ช่วงที่นโปเลียนอ่ะมันไอ้นี่ ดำรงเอรับช่วงต่อ สาธารณะอันวุ่นวายต่อมาก็สร้างฐานะที่มั่นคงกับชาติที่แข็งแกร่งอะไรสักอย่าง ออสเตรเลียกับรัสเซียมันตั้งสหพันธ เออสัมพันธมิตรกัน แล้วก็ครั้งที่สามมันทำสงครามกับฝรั่งเศสเลยออสเตรเลียกับรัสเซีย
อืม อืม ตอน
อ๋อ
ตอนนั้น
อ่า
ไอ้นี่มั้งเราโจมตีด้วย อืม
ใช่แต่นโปเลียนมันชนะได้ไง
อืม
สัมพันธมิตร
มันรู้เลยว่ามันจะทำลับหลัง
เสียติด
มันก็เลยช่วงชิงก่อน เหมือนเอาทหารตัวเองไปอยู่เขามั้งแล้วก็เอาไอ้พวกกองกำลังอะไอ้ที่ส่วนหนึ่งมันอยู่ตรงนั้นแหละตรงหมู่บ้านอะ ให้ชะล่าใจแล้วค่อยบุกต่อ
ใช่ใช่ แล้วไอ้นี่ไอ้ ต่อมามันทำสงครามกับไอ้อังกฤษเว้ย แต่อังกฤษอ่ะมันชนะได้เพราะมันทำสงครามกันบนเรือเว้ย
อืม
เออ
ใช่
อ๋อ
กองทัพเรือ
ไอ้
เรียบร้อยโดนเขาไพ่เหนือมา
ใช่ กองทัพเรือมันเหนือกว่าเว้ยของอังกฤษอ่ะ
ตั้งแต่ตอนนี้มั้งอุ้ยไอ้เหี้ยตั้งแต่ถึงยุคสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะ ก็ยังเป็นเจ้าแม่น้ำอ่ะ
เออ
ใช่
ใช่ใช่ อืม
ตอนนี้ช่วงไหนละ
เออ
เออ
ก็
ช่วงมัน
มันข้าม
จะเป็นไทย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 ปีสองเออปี1085
อยู่แล้ววะ
1085
พอตีไปตีมา
เดี๋ยวโอเค 1885นะ
อ๋อ
ตีไปเรื่อยๆก็ไปห้าวกับรัสเซียต่อบุกไปถึงรัสเซีย
อ๋อไอ
แต่ว่ารัสเซียมันเผากรุงมอสโกทิ้ง
เอ็ง
อ่าเรา
ตอนนั้นมันชิงก่อนไง ชิงหนีก่อน
เออ เป็นไงรัสเซียหนาวปะ
แบบว่าเห็นมันเห็นไอ้นี่มั้งไอ้คนนั้นโปเลียนมันจะมาถึงแล้วแม่ง แต่ว่าชิงหนีก่อนเนี่ย
ไม่เลยคือมันโลกกันมานานไงรัสเซียแม่งรู้เยอะรู้มาก
แต่รัสเซียฉลาดและเหนือกว่าตรงที่มันรู้ว่าจะมาบุกและจะยึดเมืองมอสโกมันก็เลยเผาเมืองทิ้งจะได้แบบ
อืม
มัน
ไม่เอาไอ้เมืองเนี้ยไปใช้ประโยชน์ได้อืม
เออเล่นกับสภาพอากาศมั้งแบบไอ้นี่ขนกันไปเท่าไหร่นะ500,000วะหรือ600,000นี่แหละเออกลับ
ประมาณหกแสนประมาณ650,000จำได้อยู่ประมาณ 650,000
650,000นะ เออกลับมาได้เหลือแสนกว่าคนเองมั้ง
แล้วประเด็นคือ
โดนรัสเซียแม่งเก็บกลางทาง
การบุกรัสเซียก็เลยเป็นการสูญเปล่าครั้งใหญ่ของนโปเลียนเว้ย
และความเครียดคือตอนกลับมาแม่งก็ลบไปเรื่อยๆจนเหมือนอยู่ประมาณหลักแสนคนมากที่รอดกลับมา
อืม
อืม
กองทัพเริ่มน้อยแล้วเริ่มไม่มีกองทัพไปดูแลบ้านเกิดมันก็เลยแบบค่อยๆจะอ่อนแอลงอืม
แล้วก็พี่ใหญ่อังกฤษเราก็ไม่รอช้ากับ
อืม
สหพันธมิตรบาบาบา
อืม
ลุมตีเลยประเทศหกแฉกฝรั่งเศสกูจังหวะนี้
เออประเทศถกเถียง
ระหว่างตีก็นั่นน่ะ เรียบร้อยไอ้เหี้ย ไอ้ฝั่งหนึ่งมันก็รู้กลยุทธ์แล้วไงเพราะว่าไอ้ฝั่งรัสเซียมันก็รู้กลยุทธ์ของไอ้นโปเลียนนะว่าเป็นยังไง มันก็เอากลยุทธ์เนี้ยทำนำเป็นผลประโยชน์ของตัวเองอ่ะก็คือมา ง่ายๆคือ adapt ใช้อ่ะ adapt ใช้เป็นของตัวเอง
เรียบร้อย ปืนใหญ่โดนขุดไล่น้อง แล้วก็เหมือนพอแพ้เสร็จปุ๊บเนี่ยไอ พระเอกเรานโปเลียนนี่ก็โดนเนรเทศนะโดน
ประเทศไปเกาะที่ห่างไกล
ไป เกาะอะไรนะ
เกาะที่ห่างไกลกูจำไม่ได้แล้ว
เกาะที่ไงชื่อเกาะอะไรวะ
แต่จำไม่ได้อะแต่แบบแต่เกาะ
ไอเกาะเอลบาปะ
ที่มันเป็นเกาะที่อังกฤษให้ไปอ่ะ
เออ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 เกาะเอลบา
อืมแล้ว
อืมใช่
ให้ไปแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นอ่ะจนแบบว่าจนแบบจนตายอ่ะ แต่ไม่ได้ว่าตายปีเท่าไหร่อะแต่แบบนานอยู่อะประมาณสัก ปีพันนี่มั้ง พัน ยี่สิบก็1815กว่าๆประมาณน่ะเฉลี่ย
1815
815เออ1815
แล้วก็
เออมัน
สิ้น อ่า
เป็นช่วงไอ้ ตอนนั้นมันเป็นช่วงล้มล้างไอ้พระเจ้าหลุยส์ที่18อ่ะ อืม ก็เกิดสัมพันธ์ไอ้สัมพันธมิตรครั้งที่เจ็ดอีกรอบนู่น เออสุดท้ายไอ้นโปเลียนก็แพ้ไงใช่ไหม
อืม แล้วตอนสุดท้ายแพ้เว้ยแพ้แล้วยับเลยแล้วแม่ง
เออ
ก่อน แล้วแม่งเสียทหารมาไปโคตรเยอะเลยตอนนี้เนี่ยตอนแพ้
จำได้ว่านโปเลียนตายเพราะโรคอะไรนะโรค ไอกระเพาะปะ
อืมเราก็
เออ แม่งนโปเลียนกูไม่ค่อยดูแลสุขภาพตัวเอง หุ่นไม่แบบ
ใช่ก็
ค่อยๆอ้วนค่อยๆอ้วนน่ะ
ลบอย่างเดียวไง
อืม
เออ
อืมรับอย่างเดียว
เป็นผู้ที่ไม่ค่อยคิดอะไรอยู่แล้วเห็นคนพูดแบบมีนิสัยชอบกินอะไรเร็วๆด้วย
ไม่
ทำอะไรก็รีบไปหมด
ไม่กลับมาดูเมียด้วยเหี้ย
ไม่ห่วงสุขภาพ เออ
ปล่อยแบบปล่อยเมียซึมเศร้าอ่ะ
แม่งจะปฏิวัติฝรั่งเศสปฏิวัติฝรั่งเศสอย่างเดียว
เอออาจจะปฏิวัติแต่เมียเขาคือกลายเป็นซึมเศร้าแทนละไอ้เหี้ย
เขาก็ยึดมั่นอยู่ในแนวคิดที่ว่าสันติภาพอย่างถาวรจะมีได้ต่อเมื่อปราบสหรัฐอาณาจักรลงได้เท่านั้นน่ะเออ
ใช่
โอ้ คู่แค้นของเขา
แต่ก็ถือว่านานอยู่นะเฮียเขาทำสงครามมาตั้ง12 ปีอะสงครามมันยืดมากเลยนะ12 ปีอะ
เออเขาก็สร้างตำนานมาเยอะอยู่
จำไม่ได้ว่า12 ปีหรือ15 ปีอะประมาณนั้นเฉลี่ย
เพราะสงครามพวกนี้มันนานอยู่แล้วล่ะเพราะว่าก่อนหน้านโปเลียนจะปกครองก็มีอยู่แล้วมีบุกบวกกับอังกฤษ
มีอยู่แล้วนะถ้ารวมอะจริงๆมันเริ่มตั้งแต่15 ปีที่แล้วไงก็ตั้งแต่ไอ้สัมพันธมิตรไอ้ครั้งที่หนึ่งเลยเว้ยก็ตีกัน
อ่า
พอพอมันเริ่ม ไอ้ส่งไอ้อันนั้นน่ะมันอยู่กันตั้ง15 ปีเลยไงมันตั้งแต่ปี1700แปดแปดสิบกว่าไป
อืมรู้สึกว่า
เออ มันก็ยาวมาจนถึง1802เว้ยพอมันตอนนั้นมันเพิ่งเสร็จสัญญากันนโปเลียนก็มาพอดีแล้ว1803มันก็เกิดสงครามมาบาบาบาตุ้ม เละตุมตุมบอลกัน
อืมได้ละเรียบร้อย
ยาวลากยาวกันไปเลย12 ปี จนนโปเลียนพ่ายแพ้ ก็โดนเนรเทศ ไปมันก็ไม่เหลืออะไรเลย
เป็นจุดจบของนโปเลียนนะครับ